สวัสดีครับผม วันนี้จะพาไปเก็บแตงโมกันนะครับ หาอยู่หากินครับ ตามภาษาแรงงานในอิสราเอล วันนี้มากับใครบ้าง พี่ก้าว คนหล่อ กินแตงโมครับผม แตงโมลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆครับ เอาลูกไหนดี โมครับแตงโม ได้แตงโมแล้วครับ ครับพี่น้อง แตงโมหลายครับ
ใหญ่ครับลูกใหญ่ครับ
ใหญ่
ผมไม่เอาครับเกรดเอบ้านเราครับ
นี่ แตงโมเขาก็ทิมแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง ตัวนี้ ครับวันนี้ก็มาอยู่ สวนแตงโมครับ หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ เวลา เลิกงานครับผม หาของฝากเนาะครับเนาะไปให้ แคมป์เฮาเนาะครับเนาะอยู่โมซาบเนาะเนาะ แบกแตงโมไปเนาะครับเนาะ ครับตามไปครับผม ไงครับเป็นไง ได้แตงโมใหญ่ เก้า กินดูสิซิมซิมซิม
หวานครับหวานแต่ยังไม่ได้ชิม
หวานหวาน ไม่ซิม
หวานครับหวานยังไม่ได้ชิม
ปาดมึงดู ทุบแล้วบ่ล่ะ
พูดเล่นเฉยๆนะ พูดเล่นเฉยๆนะไม่มั่นใจทุบกินเลย
กินไปได้แซ่บเลยนะ
ไม่จะกินเดี๋ย
อ๋อจะกินอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
โอ้ย
หวานป่ะว่าหวานป่ะ หวาน
พอกินได้อยู่
เยอะอยู่ เหมือนกันเนาะพากันแบกแตงโมมา ปาดไปเก้า นี่อยู่ไหน
เอ็งถือไปไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ผมให้พี่แล้ว
ให้ตอนไหนวะ อ๋ออยู่นี่เปล่าถ้าให้แล้วน่ะ ไม่รู้ ไหน ไอเราก็จำได้ว่าถือไปอยู่
ชิมดูสิ อร่อยบ่
เสีย ไปดู
แถมมะงุ่นน้ำมัน
เออ ลวงมาใส่มือ
<laughs> เสียวเลยบ่
ปลายโบยาวนะ
หวานหวานดี
ของอร่อยพี่ นิดหน่อย
หมูใหญ่ องุ่นองุ่น
นี่โควต้า2บล็อก
อุ่น
เอา
แซ่บหวาน
เอาเลย
ถ่ายบรรยากาศเนี่ยดู
ล็อกไปข้างหน้าบ่ หน้า